นี่แน่
เฮ้ย
โอ๊ยอะไรเนี่ยป้า
คุณผู้หญิงสั่งให้ทำ
นี่ จะทำอะไรเนี่ย
ใครขัดคำสั่งฉัน ฉันไล่ออก ต่อเร็ว
โอ๊ย
คุณพิงค์ นี่ คุณพิงค์คุณให้ทำอะไรอ่ะ
ฉันจะไล่เสนียดออกไปจากบ้านฉันฉีดเข้าไป
คุณเอ้ย แสบไปอยู่ที่อื่นก่อนเถอะ
ไม่ คนอย่างฉันไม่มีถอย มา มา
แสบ
อุ้ย
แสบ
วาย
แสบ แสบ แสบคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
จอมพาแสบไปโรงพยาบาลก่อนไป
ฉันไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เดี๋ยวผมพาแสบขึ้นไปบนห้องก่อนนะครับ
อย่าพาเข้าบ้านฉันนะ
แสบเจ็บอย่างนี้คุณยังจะห้ามอีก นะ เอ้ายืนทำอะไรเราไปทำงานไป
ไป ค่ะ
เมื่อกี้คุณ ไม่ได้ลื่นล้มจริงๆเหรอ
ถ้าฉันไม่แกล้งแม่คุณจะยอมเหรอ
แต่ท่าล้มคุณเหมือนมากเลยนะ
ก็แน่สิ ฉันถูกควายดีดถูกควายวิ่งไล่แล้วก็ตกจากหลังควายมาทั้งชีวิต ฉันรู้จักจังหวะล้มดี <coughs> ฉันเข้ามาที่บ้านคุณได้แล้วต่อไปฉันก็ต้องหาทางเอาชนะใจแม่คุณให้ได้
อย่าเพิ่งคิดเลยทั้งนั้นเลย ขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเดี๋ยวจะไม่สบาย
ไหน นี่เหรอ
คุณแม่คะแล้วคุณแม่จะกลับมาเมื่อไหร่คะ
แม่จะไม่กลับมาจนกว่ามันจะออกไปจากที่นี่
คุณแม่คะ
ขวัญ แม่ออกไปไหนอะ
คุณแม่ไม่ยอมบอกค่ะ คุณแม่บอกว่าคุณแม่จะไม่ยอมกลับบ้านจนกว่าแสบจะกลับไปค่ะ เพราะแสบแท้ๆเลย บ้านเราถึงวุ่นวายขนาดนี้
มันไม่มีทางและจะไม่มีวันให้ใครเข้ามาในพื้นที่ของเรา